มาครับคุณผู้ชมโคตรหล่อครับ Vios เข้ามาใหม่ฮะคันนี้ของหายากด้วยนะครับ 1.5 รุ่น S ปี 2013 นะครับรถบ้านแท้มือเดียวครับแม็กขอบ 16 มากับรถแบบนี้นะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานนะยางเป็นโยโกฮาม่านะครับดอกงามๆดอกสวยๆชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตสปอยเลอร์นะฮะความเป็นตัวท็อปนะครับคุณผู้ชมฮะกุญแจ keyless นะครับปุ่ม push start เรียบร้อยหมดแล้วนะครับชุดแต่งรอบคันแบบนี้แล้วเดิมนะครับรถบ้านแท้มือเดียวผู้หญิงใช้ในราคา 200,000 กว่าบาทคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบรับรองได้ว่าคุณผู้ชมตัดสินใจด้วยสายตาตัวเองได้นะครับต่อให้รถมันเป็นปี 2013 นะครับแต่สมบูรณ์มากอยากรู้ว่าดีแค่ไหนโดนแค่ไหนตามไปชมต่อให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยศอีกเช่นเคยฮะ คุณผู้ชมครับคลิปนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันที่ผมต้องบอกเลยว่าหล่อมากนะครับ เป็นที่หมายตาของใครหลายคนนะครับ ยิ่งรุ่นเดอะนะ ยิ่งชอบเลยนะครับ Vios 1.5 S นะฮะ S คืออะไรครับ S คือตัวท็อปสุดครับ คันนี้เป็นปี 2013 นะฮะรถบ้านแท้มือเดียวนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยมือเดียวเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นชื่อผู้หญิงใช้มานะครับ 1.5S เรียกว่าท็อปสุดในยุคนั้นเลยนะฮะคันนี้เป็นปี 13 แต่เป็น Gen 3 เรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่า Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับตัว Minor Change มันก็จะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนหน้าตาตอนปี 17 เนาะหรือว่าปี 16 ปลายปีนะครับก็จะเปลี่ยนจากโฉมนี้เป็นโฉมปัจจุบันที่แบบว่าเราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คันนี้ เป็นโฉมก่อนหน้านี้ในราคาที่แบบว่าซื้อสดเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับแต่ผ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ 1.5 รุ่น S ปี 2013 ครับสีดำสวยๆแบบนี้ชุดแต่งรอบคัน 249,000 บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับเอาตัวท็อปไปใช้ในราคา 249,000 นะครับฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่สักประมาณแล้วแต่เครดิตนะครับผมแจ้งก่อนถ้าเป็นข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณนะฮะ 5,800 บาทที่ 6 ปีนะครับนะ 5,800 บาทที่ 6 ปีนะครับสำหรับคันนี้นะก็ถือว่าถูกนะ ฮะผ่อน 6 ปีนะครับไม่ใช่ผ่อน 7 ปีนะผ่อนได้สูงสุดประมาณ 6 ปีนะครับถ้าลูกค้าเป็นอาชีพที่ผมบอกไปนะครับก็ผ่อนอยู่คร่าวๆประมาณ 5,800 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผ่อนแค่ 6 ปีนะ จะได้ 1.5 รุ่น S ปี 13 แบบนี้ไปใช้แต่ซื้อสดก็ 249,000 บาทราคารถเต็มเต็มนะครับ 249,000 คุ้มไหมคุ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสภาพคันนี้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเดิมทั้งคันรถบ้านแท้มือเดียวน่าใช้ครับ 1.5 รุ่น S ข้อดีคืออะไรฮะ แม็กขอบ 16 ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์กุญแจรีโมทนะครับรีโมทแบบ Engine Start นะครับมือเปิดเป็น Smart Keyless อ่ะมีให้ครบแล้วนะครับสำหรับตัวท็อปสุด มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่ณยุคนั้นเนี่ยเขาสำหรับตัวท็อปเนี่ยเขาไม่ได้มีเพิ่มมาให้นะนั่นคือจอตรงกลางที่เป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับยังไม่มีมาให้ ตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปติดเพิ่มเติมกันทีหลังได้ไม่ว่ากันนะฮะแต่ที่เหลือก็ครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะด้านหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ลูกแก้วกลมๆใสๆใครหลายคนตามหาอาจจะมีรอยเหลืองบ้างเล็กน้อยนะครับตรงปลายๆนะครับเพราะว่าก็รถปี 13 เนาะรถเกิน 10 ปี ปัจจุบันปี 25 ผ่านมาแล้ว 12 ปีอะนะครับมันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันคงสภาพนี้ไว้ได้อะผมมองว่าเจ้าของก็ใช้มาดีนะครับก็เจ้าของก็ใช้มาดี ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันดูความหล่อเหลาของคันนี้ก่อนนี่เป็นไงด้านข้างล้อแม็กนะฮะแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมขอบ 16 สปอยเลอร์มีให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังอีกทีนึงมือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็กระจกมองข้างฮะปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กก็ ผมต้องบอกว่า ความเป็น Vios นะ ถ้าให้เทียบกับโฉมปัจจุบันนะครับผมว่าล้อแม็กลายนี้สวยมันดูแบบว่ามันดูสปอร์ตมันดูซิ่งดีนะฮะสำหรับล้อแม็กลายนี้และคันนี้เป็นขอบ 16 รัดมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าดอกสวยๆ Blue Earth แบบนี้นะฮะนี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรโยโกฮาม่านะครับดอกงามๆขนาดนี้ล้อแม็กขอบ 16 ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อตามสไตล์ของตัวท็อปสเกิร์ตรอบคันฟรีดาวน์ผ่อน 5,800 อ่ะคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนซื้อสดยิ่งคุ้มและคุณผู้ชมดูความสดใสของตัวเบ้าโช้คฮะเห็นไหมฮะตัวโช้คนะครับผมได้ทดลองขับมาแล้วคันนี้นะคือพูดง่ายๆนะรถมันเก่าผมก็ test หน่อยว่าเอ้ยเครื่องมันสั่นไหมช่วงล่างมันโคลงเคงหรือเปล่าไม่เลยครับนะ set up มาดีมากดูฮะ เบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คคมกริบเหล็กเนื้อเหล็กต่างๆคมสวยงามแบบนี้อ่ะนะผมถึงบอกว่าน่าใช้นะครับคันนี้น่าใช้ 249,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 5,800 บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับช่วงล่างนะครับในขณะที่รถวิ่งมา10 กว่าปีคุณผู้ชมดูนะครับช่วงล่างไม่มีสนิมไม่เห็น โคตรสวยนะขออนุญาตอุทานนิดนึงนะครับโคตรสวยคุณผู้ชมครับโครงสร้างต่างๆก็อย่างว่าครับรถผ่านมาแล้ว12 ปีก็จริงคันนี้นะสำหรับรถปี 13 นะครับแต่เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของมือเดียวนะครับและเป็นผู้หญิงใช้มานะครับผมก็มองว่าเขาดูแลรถค่อนข้างจะดีนะครับภายในก็ยังเอี่ยมๆอยู่แบบนี้นะครับเบาะหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกฮะ มันไม่มีในส่วนของจอทัชสกรีนมาให้แค่นั้นเองแต่ทุกวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับจอ Android อ่ะไม่กี่ตังค์ 2-3 พันบาทซื้อได้มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับเอามาเปลี่ยนเอาได้ตรงนี้นะแอร์ออโต้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับดูโครงสร้างฮะ แผ่นเพจครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 13 แท้ๆน็อตครับเสาบีไม่มีรอยขยับอะไรนะครับสวยน่าใช้ครับสำหรับคนที่ต้องตั้งงบประหยัดประหยัดนะครับ 200,000 กว่าบาทเงี้ยนะคันนี้ 249,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,800 ตลอดอายุสัญญานะครับแผงประตู แดชบอร์ดนะครับใครที่ไม่ชอบสี rose gold สำหรับโฉมปัจจุบันนะครับนี่นะแดชบอร์ดสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำที่เป็นแบบดำ metallic ดำเงาอีกทีหนึ่งนะสวยงามตรงนี้จะเป็นสีเทา สวยงามทีนี้มาดูโครงสร้างรถกันนะครับรถใช้นานเรากังวลเรื่องอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับเรามาชมนะนี่โครงสร้างรถเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆสีผิวพรรณลูบไปไม่เป็นเปลือกส้มเห็นไหมฮะสีดำเนี่ยมันจะเป็นเงาสะท้อนพูดง่ายๆคือเหมือนดำมุกอ่ะมันจะมีคล้ายๆมุกฟ้าๆอยู่ข้างในสวยงามคุณผู้ชมครับ นี่ เม็ดอาร์คคมกลมทุกเม็ดนี่คือสภาพรถปี 13 นะครับซึ่งมันผ่านมาแล้ว 12 ปีได้สภาพแบบนี้เมื่อกี้ผมมุดไปดูช่วงล่างให้เป็นไงเนียนกิ๊บนะครับไม่มีสนิมอะไรทั้งสิ้นสวยน่าใช้ครับมือเปิดโครเมียมกระจกเดิมแท้โตโยต้ากระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับครบหมดเลยเบาะด้านหลังแน่นๆเบาะหนังสีดำนะครับมาดูรอยคีบ robot กันหน่อยเปิดกันมาชึบชัดเจนไหมครับรอยคีบ robot โรงงานคุณผู้ชมครับคมกิ๊บเหลี่ยมคมสันเป๊ะๆแบบนี้เลยนะฮะเม็ดอาร์คไล่เรียงไปถึงเม็ดล่างคมกลมสวยงามนะครับเดิมน่าใช้ฝั่งซ้ายเนี่ยเคลียร์ได้เลยว่าเดิมแน่นอนฝั่งซ้ายเดี๋ยวไปดูฝั่งขวาให้เห็นกับตาแต่ผมมาเช็คมาเรียบร้อยแล้วว่ามันเดิมนะฮะแต่ผมให้คุณผู้ชมได้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งว่าให้เห็นด้วยตานะครับอะไรก็แล้วแต่เราพูดปากเปล่าไปเนี่ยผมบอกพี่ว่าพี่ครับคันนี้เดิมครับ มันเชื่อกันยากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดูกันให้เห็นกับตาด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับแล้วประกอบการตัดสินใจโทรมาครับเบอร์โทรมุมขวาล่างหน้าคลิป 0855366287 กันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยอ่ะมาดูด้านหลังนี่ เป็นไงฮะด้านหลังสปอยเลอร์ผมต้องความส่วนตัวนะที่อยู่กับ Vios มานานนะครับผมต้องบอกตรงว่า Vios นะครับโฉมนี้นะฮะด้านท้ายเนี่ยสวย กว่าโฉมปัจจุบันนะครับโฉมปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยชอบด้านท้ายเขาเลยนะฮะแต่ด้านหน้าเขา ต้องบอกว่าสวยกว่านะครับถ้าให้ผมเลือกได้นะครับผมอยากได้หน้า Vios โฉม Gen 3 ปัจจุบันที่หน้ามนๆนะไม่ใช่หน้าเหลี่ยมแบบนี้แต่อยากได้ท้ายแบบนี้แล้วมันจะโคตรหล่อเลยนะครับแต่ท้ายคันนี้หล่อนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับรีโมทนะฮะกุญแจ keyless สามารถเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทรถปี 13 นะยุคนั้นนะฮะเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทได้นี่คือแบบโอ้มันหรูจริงๆมันว้าวไปหมดเลยนี่ นะกดค้างเปิดฝาท้ายได้นะครับสำหรับ Vios ตัวท็อปสามารถทำได้แล้วนะฝาท้ายครับดูฮะน็อตไม่มีขยับนะครับฝาท้ายน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆกลมๆแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,800 คันนี้นะฮะ 249,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,800 ตลอดอายุสัญญาโครงสร้างเดิมๆนี่ด้านหลังตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรออกมานะครับแล้วก็เปิดให้ชมนะครับหลุมเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับแผงตั้งท้ายในหลุมครับซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่นะครับคมสวยแบบนี้สีขาวไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยเจาะอะไรแม้กระทั่งรถใช้มาแล้ว12 ปีนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คนะรอยซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่เดิมๆแบบนี้นะครับเปิดฝั่งนี้ให้ดูด้วย นี่ นะครับสวยงามน่าใช้ครับคุณผู้ชมครับใครที่งบจำกัดตั้งงบไว้ประมาณนี้นะฮะคันนี้น่าใช้สวยน่าใช้แล้วก็ต้องบอกว่าบอกตรงๆว่าหล่อนะครับหล่อสวยชุดแต่งครบรอบคันนะครับไปเพิ่มจอเอานิดนึงแล้วก็กล้องถอยจบเลยทุกอย่างจบเลยแล้วเครื่องฟิตนะเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับไปพาไปจับพวงมาลัยดูนะครับยางแท่นเครื่องไม่มีปัญหานะครับกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะสมบูรณ์น่าใช้อยู่แล้วนะครับยางก็ยางดีโยโกฮาม่าไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะรอยคีบระบบโรงงานชัดเจนแบบนี้คมกริบเลยคุณผู้ชมดู สวยงามนะครับนี่เอาลูบฝุ่นให้หน่อยเป็นไง เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับประตูหลังฝั่งขวาเดิมนะครับนี่สวยงาม นะใครที่สนใจนะครับทำยังไง ไม่ต้องพิมพ์มาก็ได้ว่าคุณบิวพี่สนใจนะฮะพี่มุมขวาล่างหน้าคลิปเนี่ยนะฮะมีเบอร์โทรผมอยู่นะถ้าพี่สนใจรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่โทรมาหาผมได้โดยตรงเลยหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์โทรเนี้ย 0855366287 นะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองแล้วก็เป็นไลน์ส่วนตัวผมเองนะครับทักเข้ามาคุยกันก่อนได้โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้สอบถาม ต่างๆได้นะครับอาจจะไม่ชอบคันนี้คันอื่นผมก็มีให้เลือกกว่า50คันสำหรับ Vios นะครับเนี่ยอาจจะแพนกล้องให้ดูนี่นะเป็นไง นะรถเยอะนะครับข้างหน้าก็จะมีไทยพัฒน์ด้วยไทยพัฒน์ก็จะดูแลรถให้พี่นะฮะทุกระเบียบนิ้วนะครับมาดูต่อกันกระจกเดิมมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับนี่แบบนี้ สวยๆปุ่ม push start กระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะ scuff plate มีให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเปื้อนนิดนึงนะเพราะว่าก็อย่างน้อยก็เท้าผมคนนึงแล้วนะฮะเปื้อนนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาผมปล่อยรถผมไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะผมล้างขัดสีฆ่าเชื้อให้ก่อนอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนจะปล่อยนะครับน็อตเดิมๆครับสติ๊กเกอร์ลมยางเดิมๆนะครับ 249,000 ครับย้ำอีกหนึ่งรอบได้ Vios 1.5 รุ่น S ตัวท็อปนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction เป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ3ก้านแบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นคลื่นวิทยุได้จากพวงมาลัยเลยนะอย่างที่ผมแจ้งไปถ้าเกิดว่าเอาเป็นในเรื่องของ option ฟังก์ชันภายในนะเราเปลี่ยนจออันเดียวจบ นะโครงสร้างครับเดิมๆนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเอารูปฝุ่นออกให้นะครับเป็นไงฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่แกะไม่แงะเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับใครที่มองหาเนาะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าที่ผมตั้งใจจะมาถ่ายคันนี้ให้ดูเนี่ยหนึ่งเพราะว่ามันสวยนะครับมันหล่อชุดแต่งมันโอเคนะครับสองคือผมลองขับแล้วว่าโอเคนะมันโอเคนะเครื่องเนี่ยนะฮะปกติแล้วนะครับรถหลายๆปีเครื่องก็จะมีแบบสั่นบ้างยางแท่นเครื่องมีปัญหาสึกหรอแต่ความเป็น Vios ฮะเครื่องยนต์เราหายห่วงได้นะครับมันทนทานอยู่แล้วเครื่องเกียร์ทั้งหลายนะครับทีนี้ยางแท่นเครื่องก็สมบูรณ์อยู่ผมลองดูนะ กดเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ชึบ อ่ะดูพวงมาลัยไม่มีสั่นเลยผมจับเนี่ยนะฮะไม่มีสั่นสะท้านถึงมือเลย นิ่งๆเงียบๆแล้วก็เมื่อกี้ตอนเลี้ยวรถนะครับเหวี่ยงพวงมาลัยนะหมุนพวงมาลัยเด้งกลับสู้มือนะครับซึ่ง Vios Gen 3โฉมปัจจุบันทุกวันนี้นะครับเลี้ยวไปพวงมาลัยค้างด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอาการประจำตัวของรถอยู่แล้วนะครับในอย่างเงี้ยโอเคนะเลขไมล์คันนี้ครับ 190,000 โลนะครับแต่รถปี 13 นะครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองกันด้วยตัวเลขจริงๆอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะโอเคไมล์เยอะไมล์190,000นะครับแต่ทีเนี้ย ถ้ารถปี19 ปี 20 ปี 21 ไมล์190,000โอเคเยอะแต่คันนี้นะครับรถปี 13 นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับรถผ่านมาแล้ว 12 ปี คุณผู้ชมเอา 19 190,000นี้นะครับหารด้วย 12 ดู คุณผู้ชมจะได้ค่าเฉลี่ยของรถคันนี้นะฮะว่าวิ่งใช้งานมาเนี่ยมันหนักหนาแค่ไหนนะครับแล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บเสียงเงียบนิ่งกิ๊บนะฮะนี่แอร์ออโต้เรียบร้อยเกียร์ออโต้นะครับแต่เกียร์ออโต้เขาเนี่ยจะเป็น4 speed นะครับไม่ใช่7 speed นะ นะเข้าใจกันก่อนนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ฝาดำนะครับยังไม่เป็นฝาขาวนะครับจะเป็นเกียร์ออโต้ไม่ใช่เกียร์ CVT นะครับเกียร์ออโต้จะขับสนุกกว่านะครับจะขับสนุกกว่าเกียร์ CVT นะครับ CVT มันต้องรอรอบเนาะแต่เกียร์ออโต้คือไปได้เลยฮะอยู่ที่เท้าอย่างเดียวเลยฮะเท้าเหยียบแค่ไหนมันก็ไปตามนั้นนะฮะอันนี้คือขับสนุกกว่า หลายคนเนี่ยเขาเลยเอา Vios Gen 2 หรือว่า Vios โฉมเนี่ยที่เป็นเครื่องฝาดำนะฮะเอาไปแต่งซิ่งกันทั้งหลายนะเพราะว่ามันขับมันกว่านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันท้ายคลิปนะครับตรงนี้นะฮะต่อจากนี้นะฮะเรามาดูหน้าห้องเครื่องความสมบูรณ์หน้าเครื่องกันว่าเป็นแบบไหนกับ Vios 1.5 รุ่น S ปี 2013 รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่ ต้องบอกว่าเขาเรียกกันว่าฝาดำทนนะครับ 2NZ นะถือว่าทนขออภัย 1NZ นะครับ 1NZ ถือว่าทนทานเลยเป็นเครื่องยนต์ตั้งแต่ Gen 2 จนมาถึง Gen 3 ช่วงเนี้ยช่วงก่อนจะเปลี่ยนเป็นปี 16 นะครับพอเป็นปี 16 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นฝาขาวนะครับเครื่องนี้ทนนะฮะแล้วก็เกียร์นะครับมันจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ4 speed นะครับทำให้แบบว่าอัตราการ change เกียร์ทั้งหลายเนี่ยสมบูรณ์แบบมากดีกว่าต้องบอกว่ามันขับสนุกกว่านะครับแต่ CVT มันจะประหยัดกว่านะครับน็อตนะครับยังมีพวกคราบเขาเรียกอะไรนะ มาร์คสีโรงงานเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดินะฮะรถบ้านแท้มือเดียวเจ้าของเดิมเขาดูแลดีเครื่องไม่สั่นเลยสังเกตได้อ่ะดูเดี๋ยวผมจับมือกล้องนิ่งๆก่อนดูฮะ กล้องไม่มีทรงเครื่องไม่มีทรงไม่มีสั่นเลยฮะดึงขึ้นมาครับไม่มีคงไม่มีควันให้เห็นรถไมล์190,000นะครับแต่เจ้าของเดิมเขาดูแลดีเนาะก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะฮะคานเคินเหมือนเดิมสมบูรณ์มันน็อตไม่มีขยับนะครับเนี่ยเบ้าชงเบ้าโชคเดิมๆนะครับเนี่ยสวยๆเลยยางแท่นเครื่องนี่ก็ว่าแล้วทำไมไม่สั่นนะน่าจะใหม่มานะน่าจะเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับเครื่องไม่มีสั่นนิ่งกริบเบ้าโชคนะฮะก็พูดง่ายๆคือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะคันนี้ได้ไปก็คุ้มๆเลยเบ้าโชคซุ้มล้อเดิมๆนะฮะไม่มีขยับไม่มีอะไรนะครับฝาโปร่งนะฮะเดี๋ยวผมหาไอ้นี่ก่อน น็อต เดิมๆนะครับน็อตก็ฝาโปร่งก็ต้องมีขยับบ้างนะคุณผู้ชมสำหรับ ตัวรถที่มันใช้มานานนะครับมันต้องมีเก็บทรงเก็บสีบ้างนะฮะตาปั๊มโตต้าครับนี่ฝาเดิมแท้ นี่ ครับรอยสะเก็ดหินเนี่ยต้องเก็บเป็นเรื่องปกตินะครับก็เดิมๆครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะฮะฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคันนี้สวยน่าใช้ครับคุ้มครับในราคา 249,000 แล้วฟรีดาวน์เราผ่อนอยู่ประมาณ 5,800 ตลอดอายุสัญญาเนี่ยนะฮะเราเอา 1.5 รุ่น S ไปใช้นะฮะออปชั่นมันครบหมดแล้วนะฮะแตกต่างกันที่ว่ามันไม่มีจอเราไปติดจอเพิ่มเติมเอานิดนึงแต่รถราคาเนี้ยสภาพแบบนี้น่าใช้ไหมผมเชื่อว่าคุณตัดสินใจได้นะครับไปชมต่อให้ ขออภัยนะขออภัยพูดผิดนิดนึงก็จะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับ โทรมาหาผมครับ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะยินดีให้บริการครับอยากมาทดลองขับอะไรขับได้หมดเลยนะครับมาหากับผมที่ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพ ขออภัยกรุงเทพสุวินทวงศ์46นะครับตรงนี้เป็นสาขาใหญ่ของเราสาขาใหม่ครับอาจจะพูดผิดนิดนึงติดเสรีไทยนะฮะตามนี้นะครับ 249,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,800 ใครที่สนใจโทรมาครับ 0855366287 หรือ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ